สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เรียนรู้ AI Deep Learning ด้วย Python วันนี้เรามีหนังสือดีๆสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นกับ AI แบบจับต้องได้ ไม่ต้องมีพื้นฐานลึกมาก่อน ชื่อหนังสือคือ เรียนรู้ AI Deep Learning ด้วย Python เขียนโดยรศ.ดร.กอบเกียรติ สระอุบลค่ะ
ใช่ครับ อาจารย์กอบเกียรติเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน AI และ Machine Learning จากมเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนคร มีประสบการณ์กว่า 20 ปี และจุดแข็งของหนังสือเล่มนี้คือ สอนเรื่องยากให้เข้าใจง่าย ไม่ใช่ตำราทฤษฎีจ๋า แต่เป็นแนวเวิร์กช็อป พร้อมลงมือทำจริงด้วยภาษา Python ครับ
หนังสือเล่มนี้เริ่มตั้งแต่พื้นฐาน AI Neural Network ไปจนถึงเรื่องลึกๆ อย่าง CNN RNN LSTM และ GAN เลยค่ะ แต่ที่ชอบคือทุกหัวข้อมีโค้ดให้ทดลองจริง ผ่าน Google Colab ฟรี ใช้งานง่าย ไม่ต้องติดตั้งอะไรให้ยุ่งยากเลย
ขอยกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจครับ อย่างการฝึกโมเดลให้รู้จำลายมือจากชุดข้อมูล MNIST ใช้โค้ดแค่ไม่กี่บรรทัด แค่รันคำสั่งง่ายๆ ผ่าน Google Colab โมเดลก็จะสามารถแยกแยะตัวเลข0ถึง9ได้ทันที เหมาะมากสำหรับใช้ทดลองในห้องเรียน ทำโปรเจกต์วิจัย หรือฝึกฝนด้วยตัวเองที่บ้านก็ได้ครับ
อีกจุดเด่นคือเรื่อง transfer learning คุณไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ แค่นำโมเดลที่เทรนมาแล้ว เช่น MobileNet มาประยุกต์ อย่างถ้าคุณมีภาพแมว ดา หรือกระต่าย ก็สามารถเขียนโค้ดไม่กี่บรรทัด ให้ AI จำแนกภาพได้เลย เหมาะกับคนที่มีข้อมูลน้อย แต่ต้องการทดลองเร็วค่ะ
และที่พีคสุดคือเรื่องการประมวลผลภาษาธรรมชาติ หรือ NLP หนังสือสอนให้เราใช้ LSTM หรือ BERT เพื่อวิเคราะห์ข้อความรีวิวว่าเป็นบวกหรือลบ เช่น ป้อนว่า สินค้านี้แย่มาก ไม่คุ้มราคาเลย โมเดลก็จะตอบกลับมาว่า negative แบบอัตโนมัติเลยครับ
ฟังแบบนี้แล้วใครเหมาะกับหนังสือเล่มนี้บ้างคะ
ถ้าคุณเป็นมือใหม่ที่อยากเข้าใจ AI นักเรียน นิสิต หรืออาจารย์ที่อยากมีเวิร์กช็อปใช้ในห้องเรียน โปรแกรมเมอร์ที่อยากเข้าใจเบื้องหลังโมเดล หรือแม้แต่เจ้าของธุรกิจที่อยากรู้ว่า AI จะช่วยอะไรธุรกิจได้บ้างหรือเปล่า นี่คือหนังสือที่คุณไม่ควรพลาดครับ
และที่ดีมาก ๆ คือหนังสือ เรียนรู้ AI Deep Learning ด้วย Python มีให้บริการฟรีที่หอสมุดรัฐสภาด้วยนะคะ
ลองไปเปิดอ่านดู แล้วคุณจะเข้าใจว่า AI ไม่ได้ไกลตัวเลย และคุณเองก็เริ่มต้นได้ แค่ลงมือทำ
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า เรียนรู้ AI Deep Learning ด้วย Python ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนรู้ AI แบบไม่ต้องลงทุนแพง สวัสดีค่ะ